สวัสดีครับนักเรียนก็ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่ง ครูฝากนักเรียนช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจ Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่งหน่อยนะครับ ก็จะมีข่าวสารข้อมูลดีๆเกี่ยวกับ วิชาเคมีนะสำหรับวันนี้เรามาดูเนื้อหาต่อกันเลยดีกว่าครับ ก็จะเป็นแบบฝึกหัด pH ของสารละลายกรดและเบส โอเคนะครับ มาถึงข้อที่ 9 กันแล้วครับนักเรียนเรามาดูกันเลย ถ้าต้องการเตรียมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ให้มี pH เท่ากับ 10 จากสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ pH เท่ากับ 12 ปริมาตร 10 มิลลิลิตร จะต้องเติมน้ำลงไปเท่าใด โอเคครับ สิ่งที่เราต้องการตอนนี้นะครับ ก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์ pH เท่ากับ 10 มาดูกันก่อนนะครับว่ามีข้อมูลอะไรบ้างที่เราต้องทราบ โซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับเป็นเบสแก่ พอมันเป็นเบสแก่เนี่ยปกติแล้วมันจะแตกตัวให้ OH ลบ ถูกต้องไหมครับ แตกตัวให้ OH ลบ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยเป็น pH อยู่ เราก็ลองแปลงดูครับ จาก pH เท่ากับ 10 ก็ใช้สูตรแบบนี้ใช่ไหม 14 เท่ากับ pH บวก pOH เพราะโซเดียมไฮดรอกไซด์มันแตกตัวให้ OH ลบ เวลาเราคิดเราจะคิดได้ pOH ถูกไหมครับ ดังนั้นหมายความว่ายังไง หมายความว่า ตรงนี้ครับ 14 pH เขาให้มาแล้วเท่ากับ 10 บวก pOH ดังนั้น pOH ของเรานะครับ ก็จะเท่ากับ 14 ลบ 10 ถูกไหม ซึ่งเท่ากับ 4 นั่นเอง <coughs> จากข้อมูลตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราทราบว่า pOH ของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เราต้องการนะครับ ก็คือเราต้องการ pOH เท่ากับ 4 นั่นเอง เมื่อเราต้องการ pOH เท่ากับ 4 ครับ เราก็สามารถแปลงเป็นความเข้มข้นได้ใช่ไหม จากสูตรที่ครูเคยสอนนักเรียนครับว่า ความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนจะเท่ากับ 10 ยกกำลังลบ pOH ซึ่งสำหรับข้อนี้ครับ ความเข้มข้นของ ไฮดรอกไซด์ไอออนจะเท่ากับ 10 ยกกำลังลบ 4 ถูกไหม ลบ pOH ก็เท่ากับลบ 4 ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการครับก็คือต้องการสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่มีความเข้มข้น ของไฮดรอกไซด์ไอออนคือ 10 กำลังลบ 4 นั่นเอง โอเคนะครับ นี่คือเป้าหมายว่าเราทำยังไงก็ได้ให้มีความเข้มข้นเท่านี้ โอเคนะ จากนั้นครับเราก็ไปดูโจทย์ครับว่าเตรียมจากไหน ก็เตรียมจากสารละลายตัวเดียวกันครับ แต่ว่าบังเอิญว่ามันมี pH เท่ากับ 12 แล้วก็ปริมาตรเท่ากับ 10 มิลลิลิตร และต้องเติมน้ำลงไปเท่าใด วิธีการคิดครับ ปกติแล้วให้เขียนสูตรแบบนี้ก็ได้ครับว่า <coughs> นี่สูตรที่เราจะคิดนะ จำนวนโมลนะครับ จำนวนโมลของ โซเดียมไฮดรอกไซด์ที่มี pH เท่ากับ 10 นะ ครูเขียนแบบนี้นะครับ นี่นะ เราต้องการแบบนี้ เราเตรียมได้จากไหน เราเตรียมได้จากจำนวนโมลของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่มี pH เท่ากับ 12 บวกกับจำนวนโมลของ น้ำนะครับที่มันแตกตัวให้ OH ลบนะครับ เพราะว่าปกติแล้วน้ำ H2O เนี่ยเวลามันแตกตัวนะครับ มันก็จะแตกตัวให้ H บวกบวกกับ OH ลบใช่ไหม ซึ่งหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าการที่เราต้องการจะเตรียมจำนวนโมลนะครับ ให้ได้ ตามที่เขาต้องการก็คือเมื่อแปลงเสร็จปุ๊บได้มี pH เท่ากับ 10 ก็เกิดจากการที่จำนวนโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่มี pH เท่ากับ 12 ปริมาตร 10 มิลลิลิตรเนี่ยผสมอยู่ในน้ำ ซึ่งในน้ำก็มี OH ลบด้วย ถูกไหมครับ โอเค ดังนั้นคิดยังไงครับ จากสูตรครับ เคยเจอสูตรนี้ไหมจำนวนโมลเท่ากับ CV ส่วน 1000 N เท่ากับ CV ส่วน 1,000 นะครับ เราก็แทนค่าแบบนี้ไปได้เลย อันนี้คือเทคนิคในการคิดนะครับ เพราะว่าครูลองไปดูแบบฝึกหัดจากสสวท แล้วก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากเลยทีเดียว แต่เรามีเป้าหมายครับ แค่ทำให้จำนวนโมลที่เราต้องการเนี่ยกับสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เนี่ยมันเท่ากันแค่นั้นก็ถูกต้องแล้วครับ <coughs> ดูนะ n เท่ากับ CV ส่วน 1,000 ตรงนี้นะครับจำนวนโมลก็ n เท่ากับ CV ส่วน 1,000 โอเคนะครับ ต่อไปจำนวนโมลของน้ำเนี่ยไม่ต้องใช้ CV ส่วน 1,000 นะ เพราะว่าปกติเราทราบแล้วครับว่าน้ำเนี่ยมันจะแตกตัวให้ H บวกเนี่ย1คูณ10กำลังลบ7โมลถูกไหม และแตกตัวให้ OH ลบนะครับ1คูณ10กำลังลบ7โมล ตรงนี้เป็นค่าคงที่เสมอนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ก็ให้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่เกี่ยวข้องกับการแตกตัวของน้ำนะครับ ดังนั้นจำนวนโมลของน้ำครูก็เขียนได้เลยครับว่ามันมีค่าเท่ากับ1คูณ10ยกกำลังลบ7โมลนะ มันเป็นจำนวนโมลของน้ำที่แตกตัวให้ OH ลบนะครับโอเค ครูได้แล้วนะ ต่อไปครับ เอ้าฝั่งนี้ครับ เริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนก็ได้ครับนักเรียน ฝั่งซ้ายของเราก็คือตัวนี้ความเข้มข้นที่มีโซเดียมไฮดรอกไซด์ pH เท่ากับ 10 เราทราบแล้วใช่ไหมครับว่ามันคือ 10กำลังลบ4หรือว่าถ้าเขียนให้มันสวยงามนะครับก็คือ1คูณ10กำลังลบ4นั่นเอง หรือว่า 10กำลังลบ4ก็ได้ครับ มีค่าเท่ากัน ส่วนปริมาตรครับ เราก็ไม่รู้ไงว่าปริมาตรสุดท้ายเนี่ย จะต้องเป็นเท่าไหร่นะ แล้วก็หารด้วย 1,000 นะครับ โอเค ต่อไปฝั่งทางด้านขวานะครับ ความเข้มข้น ก็ต้องเป็นความเข้มข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่มี pH เท่ากับ 12 โอเค โซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นเบสแก่แต่ pH เท่ากับ 12 ดังนั้นเราทราบเลยครับว่า pOH เท่ากับ 2 ถูกไหม อันนี้คือครูทดอยู่นะ เพราะว่าจากสูตรเดิมเลยครับ 14 เท่ากับ pH บวก pOH นั่นเอง แล้วก็แทนค่าลงไปก็จะได้ pOH เท่ากับ 2 เมื่อ pOH เท่ากับ 2 แสดงว่าความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนก็เท่ากับ 1 คูณ 10 กำลังลบ 2 ถูกไหม หรือว่ามาจากไหนครับ ก็คือมาจาก 10 ยกกำลังลบ pOH นั่นเอง pOH เท่ากับ 2 ก็กลายเป็น 10 กำลังลบ 2 แล้วครูเขียนให้มันแบบดูสวยงามก็เป็น 1 คูณ 10 กำลังลบ 2 นั่นเอง ดังนั้นครูก็ไปแทนค่าได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็น 1 คูณ 10 กำลังลบ 2 เดี๋ยวครูขอลบก่อนนะ เดี๋ยวไม่มีพื้นที่เขียนครับ สำหรับปริมาตรนะครับที่เราใช้ไปก็คือ 10 มิลลิลิตร คูณกับ 10 หารด้วย 1,000 นะครับ แล้วก็บวกกับ 1 คูณ 10 กำลังลบ 7 โอเค ก็คิดต่อนะครับ คิดต่อ ตอนนี้เนี่ยเรา จะสังเกตเห็นว่ามี ตัวแปร v หรือว่าปริมาตรตัวเดียวแล้วนะครับ ว่าปริมาตรสุดท้ายเมื่อเติมน้ำเข้าไปเนี่ยปริมาตรสุดท้ายจะเป็นเท่าไหร่ก็คือตรงนี้ ดังนั้นเราต้องหาให้ได้ครับ โอเค เรามาช่วยกันคิดเลยดีกว่านะ คิดก้อนนี้ก่อนก็ได้นะครับนักเรียน ก้อนที่ครูวงนะจะได้ไปพร้อมกัน ตรงนี้ครูตัดนะ ตัด นะครับ10เป็นยังไงครับ ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย ก็ตรงนี้จะเป็น1คูณ10กำลังลบ2ข้างล่างก็จะเป็น10กำลัง2ใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหม บวกกับ1คูณ10กำลังลบ7ฝั่งทางด้านซ้ายเดี๋ยวเราก็เป็นยังไงครับ เรา <coughs> 1คูณ10กำลังลบ4ถูกไหมเดี๋ยวครูขอจัดรูปให้มันดูง่ายนะ ข้างล่างมันก็คือ10กำลัง3ใช่ไหม คูณกับ v อยู่แบบนี้ โอเค ต่อไปครูขอลบแล้วนะ ครูขอลบนะครับ เพราะเดี๋ยวไม่มีพื้นที่เขียนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำต่อกัน เป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวครูก็ขอโยกไปไว้ด้านบนต่อครับ ที่เหลือเป็นคณิตศาสตร์หมดเลยนะ นักเรียนสังเกตเลย ที่เหลือเป็นคณิตศาสตร์ โอเค เริ่มจากก้อนฝั่งนี้นะครับ ก็จะได้เป็น1คูณ10กำลัง ข้างล่างนี้10กำลัง3ย้ายไปข้างบนก็เป็นลบ3ฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันลบ4กับลบ3ก็เป็นลบ7ถูกไหม1คูณ10กำลังลบ7ปุ๊บแบบนี้คูณอยู่กับ v สำหรับ อีกฝั่งหนึ่ง ก้อนนี้ต่อนะก้อนนี้ต่อนะครับก็เป็น1คูณ10กำลังลบ2หารด้วย10กำลัง2 10กำลัง2ย้ายไปข้างบนก็เป็น10กำลังลบ2 10กำลังลบ2คูณกับ10กำลัง ลบ2ก็เป็น10กำลังลบ4ถูกไหม เขียนให้สวยงามว่าเป็น1คูณ10กำลังลบ4นะครับ แต่ตัวที่เราสามารถตัดได้ก็คือตัวนี้ครับ สาเหตุที่เราสามารถตัดได้นะครับก็เพราะว่ามันเป็น ความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ที่มาจากน้ำและมันเป็น10กำลังลบ7ถือว่าน้อยมากๆนะครับปกติแล้วเนี่ยเมื่อเรามีการเติมน้ำลงไปความเข้มข้นของ H3O บวกกับ OH ลบเมื่อเทียบกับสารตัวอื่นนะครับมันถือว่าน้อยมากๆดังนั้นปกตินักเคมีเราจะนิยมตัดมันทิ้ง แล้วก็สามารถตัดทิ้งได้เลยครับดังนั้นที่เหลือก็จะเป็นแค่นี้ โอเคก็ย้ายข้างต่อมาดูครับดังนั้นปริมาตรนะครับเท่ากับ1คูณ10กำลังลบ4ตรงนี้ก็หารด้วย1คูณ10กำลังลบ7ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วปริมาตรเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ข้างบนหมดใช่ไหม ข้างล่างก็เหลือเป็นข้างบนเป็น1 <coughs> เสมหะเยอะนะครับข้างล่างก็จะเป็น1คูณ10กำลังลบ3ถูกไหมครับ พอได้เป็น1คูณ10กำลังลบ3ถ้าเราย้ายดีๆนะครับมันก็จะได้เป็น จากลบ3อยู่ข้างล่างย้ายไปข้างบนนะครับก็จะได้เป็น1คูณ10กำลัง3ถูกไหมครับ1คูณ10กำลัง3มันก็คือเท่าไหร่ครับ 1,000 มิลลิลิตรนั่นเองโอเคแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าปริมาตรสุดท้ายของเราอะเท่ากับ1คูณ10กำลังลบ3ไม่ใช่ลบ3 1คูณ10กำลัง3หรือว่า 1,000 มิลลิลิตรนั่นเองนะครับ โอเคนะเมื่อเราได้เท่ากับ 1,000 เสร็จปุ๊บเราก็มาดูครับปริมาตรสุดท้ายของเราก็คือ 1,000 มิลลิลิตรนะ แล้วมาดูโจทย์ครับเขาบอกว่า เตรียมจากสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ pH เท่ากับ 12 ปริมาตร 10 มิลลิลิตรจะต้องเติมน้ำลงไปเท่าใดเมื่อกี้ปริมาตรสุดท้ายของเรานะครับก็คือ V สุดท้าย ของเราเนี่ยเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรใช่ไหมแสดงว่าในบีกเกอร์ของเราเนี่ยรวมแล้วเท่ากับ 1,000 แต่ของเดิมของเราเนี่ยมีปริมาตรอยู่แล้ว 10 มิลลิลิตรใช่ไหมเราก็จะต้องหักลบจากโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ปริมาตร 10 มิลลิลิตรออกก่อนนะครับก็เป็น 1,000 ลบ 10 นะครับก็จะได้เป็น 990 มิลลิลิตรนั่นเอง นี่จะเป็นคำตอบนะครับว่าจากเดิมเนี่ยเรามีปริมาตรเท่ากับ 10 มิลลิลิตรอยู่แล้วนะครับ ก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์ปริมาตรเท่ากับ 10 มิลลิลิตร จากนั้นเติมน้ำลงไปอีก 990 ครับ ก็จะทำให้โซเดียมไฮดรอกไซด์มี pH เท่ากับ 10 นั่นเอง โอเค วิธีการคิดของข้อนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ หวังว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากเลยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย